โอเค สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับ อยู่ผมกวงแล้วก็เกมเศรษฐีนะผมในวันนี้ก็ ข้ามมาอีเวนต์หนึ่งเนาะที่ผมไม่ได้รีวิวไปนะผมก็คืออีเวนต์จี้ที่มานะฮะคืออีเวนต์จี้นั้นเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่าทำไมผมถึงไม่ได้อัดเนาะคือว่างแหละอัดได้แต่ทีเนี้ยเครื่องมันร้อนตอนนั้นอะแล้วพอเครื่องมันร้อนปุ๊บมันอัดคลิปไม่ได้เว้ยแล้วพออัดคลิปไม่ได้ก็เลยจบ อีเวนต์เลยไม่ได้ทำมาทำเป็นอีเวนต์นี่แทนนะผมเป็นอีเวนต์ โอ้ย <laughs> แว่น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 หลังจากที่อีเวนต์ได้จบไปนะผมมีทั้งหมด2อีเวนต์ที่จบไปนะก็คืออีเวนต์จี้อันนั้นนะฮะแล้วก็อีเวนต์ตัวของมิวส์วาคิรีนะผมได้จบลงไปนะฮะทั้ง2อีเวนต์เลย เป็นอีเวนต์ใหม่นะผมเป็นอีเวนต์ที่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครเพราะว่ามันมีสิทธิ์ก้ำกึ่งนะที่เป็นตัวละครแต่มันไม่ใช่มันเป็นจี้ <laughs> จี้นี้นะผมจะมีเวลาจำกัดด้วยนะฮะก็คืออยู่แค่5วันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเนาะหลังจากที่เราได้เห็นหน้าจี้ไปแล้วนะฮะเอ๊ะทำไมเสียงมันเงียบจังเลย อ๋อผมปิดเสียงเกมไว้อุ้ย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  ใจเย็น <laughs> แม่เบาก็เบาเชียได้ดังก็ดังเชียโอเคผมในวันนี้ก็มาเป็นจี้ทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะครับคือเดี๋ยวเราไปดูสมุดดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะไม่เปิดเผยง่ายสิโถ่เอ้ย นะ มา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ๊อยู่นี่ พารามนะผมก็คือ หมวกโล่จู่โจมนะผมชิ้นที่1เนาะแล้วก็ตัวของอุปกรณ์เขียนแบบป้องกันนะฮะอุปกรณ์เขียนแบบไทเทเนียมหรือป้องกันประมาณนี้แหละ โอเคทั้ง2ชิ้นนี้ครับผมเป็นจี้ใหม่ทั้งคู่เลยเนาะความสามารถของจี้ชิ้นนี้ก็คือ เอาที่อันแรกก่อนคือตัวอุปกรณ์เขียนแบบเนาะเมื่อสร้าง3หลังนะผม 50% เนาะที่จะโดดกลับมาจากพื้นที่ของตัวเอง โดดกลับมาในตำแหน่งที่ยืนนะฮะไม่ออกบวก 30% และความสามารถที่2ก็คือ มีโอกาส 95% ที่ทำการป้องกันการ ดักป้องกันการโจมตีป้องกันการโจมตีแล้วก็ป้องกันการดักนะผม2ครั้งนะฮะ 95% เนาะอันนี้ก็ความสามารถก็คือเอาแป้น ตัวแป้นจรวดนะผมมาผสมกับตัวของหมวกไทเทเนียมเนาะแต่ตัดความสามารถอะไรบางอย่างออกไปเหลือแค่นี้นะฮะอีกอันนึงคือ หมวกโล่จู่โจมนะผมความสามารถคือคุมเต่า 55% นะฮะ2หลัง2 turn บวก 10% เนาะแล้วก็ เมื่อเริ่ม turn นะผมมีโอกาส 60% นะฮะที่เราจะทำการชาร์จโล่นะผม1ครั้งนะครับสูงสุด2ขั้น 60% เนาะแล้วก็ความสามารถที่3ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่แลนด์มาร์คของเรานะครับผมหรือเมืองของเรานั่นแหละ เมืองหรือแลนด์มาร์คก็ได้ 45% จะทำการทำลายเต่าฝ่ายตรงข้าม2 turn นะครับผมก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามทอยได้แค่ เต่าเดียวก็คือทอยได้ตั้งแต่1ถึง6นั่นเอง อ่ะฮะนั่นแหละคือความสามารถของจี้ทั้ง2ชิ้นเนาะ ก็ มันดู ธรรมดาธรรมดาเหลือเกินนะฮะ ส่วนนะผมอีเวนต์วิธีการตามหานะผมก็คือ หา A บวก เป็น step อีกแล้ว เวนจริงก็คือหาตัว A นะผมตัว A โดยที่ในกล่องเนี่ยมันจะมี A มี A บวกแล้วก็มี S นะฮะ A ตัวนี้ A บวกตัวนี้แล้วก็ S ก็คือตัวนี้นะฮะใช่ โดยที่เราต้องเก็บ S ให้ครบนะผมจำนวน10ชิ้นนะครับเพื่อแลก G เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ S มาเนี่ยมันก็จะได้เป็น A ถ้า A ถ้าเราเก็บครบ5อันก็เป็น step เลยฮะก็คือ สุ่ม A บวกหรือ A แตกโดยที่อัตราคือครึ่งครึ่ง 50-50 โอเคป่ะ ทั้งหมดเลยก็คือเพราะถ้าเกิดว่าได้ A บวกมา5อันก็มาสุ่ม กุญแจแตกหรือ S นะครับผมอัตราเท่ากัน 50-50 เนาะและถ้าเกิดว่าเราเก็บสะสมกุญแจแตกจาก กุญแจแตกนะผมได้ครบ10อันนะฮะก็จะสามารถแลกเป็นตัว อ๋อรอบนี้แลกเป็นตัวกุญแจได้เลยไม่ต้องสุ่มโอเคก็10อันเลยเนาะปกติแค่5อันเอง โอเคนะผมโดยที่จี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีมาแค่2ชิ้นเนาะมันมีอย่างอื่นมาด้วยก็คือตัวของ option เสริมนะฮะ ออปอะไรอะ ตัดการ์ดหรือเปล่าหรือกันสถานะนะ ติดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตัวจี้นะผมตัวนี้นะฮะก็คือตัวของค้อนราชัยในประเทศจี้ที่โคตรโคตรข้อโคตรแม่ฮิตนะผมในตอนนี้เนาะในเซิร์ฟเราเนี่ยฮิตมากๆใส่ตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวต่อไปก็คือบัตรเชิญปาร์ตี้คริสต์มาสเนาะก็บัตรเชิญธรรมดาเลยแล้วก็เงินคืนธรรมดาด้วยเหมือนกันนะฮะไม่ต้องคิดมากเนาะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือรองเท้า paint นะฮะ เป็นรองเท้าที่มีความสามารถในการโดด ตก landmark 60% โดดสร้างแล้วก็ 66% ในการป้ายสี สูงสุดอยู่ที่80แต่2 turn บวก15ก็คือ 95% ป้ายสีโอเคตามนี้นะครับ แล้วก็นะผมเก็บให้ครบ10ชิ้นเนาะแล้วก็แลกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยแบบมาเพื่อปิดจี้ใหม่2ชิ้นเนี่ยเขามีโปรโมชั่นให้ด้วยก็คือเราอ่ะไม่ต้องเก็บกุญแจแบบถ้าเราจะแลกปกติใช่ไหม อันเนี้ย1ชิ้น10อันต้องใช้10อันถ้ากับเราแลก2ชิ้นเนี่ยเราต้องใช้20อัน มันก็ต้องกลายเป็น20อันใช่ไหมแต่เขาลดราคาให้เหลือ15อันนะผมแบบจุใจมากนะครับก็คือคุณจะได้2จี้ชิ้นนี้ไปเลยนะครับในราคา15กุญแจเนาะพร้อมของแถมอีกก็คือแสง S บวกโจมตีและแสง S บวกป้องกันว้าวเขาแบบดีมากเลยครับ ก็นะอะไรโอเคส่วนอีเวนต์นะผมก็คือ น่าจะโกยเพชรน่าจะเป็นโกยเพชรนะผมก็คือตั้งแต่วันที่25เนาะถึง30สูงสุดได้ 1,000 เพชรเนาะแล้วก็โอกาสปรากฏ3รอบต่อวันนะครับ อันนี้ยังอยู่นะผมก็คือขึ้นที่1ได้เพชร1,000เพชรนะผมในลีกเนาะแล้วก็อันนี้อีเวนต์นะครับที่เราอยู่รอบที่แล้วเนาะใครคงดูคลิปกันไปเยอะหมดแล้วล่ะนะ โอเค น่าจะเกลี้ยงแล้วเนาะ ใช่นะครับ ไป บึ๊บโอเค อ๋อแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมตัวเพื่อนตัวนี้ ตัวเนี้ยจะอยู่แค่ถึงวันที่30นะฮะอย่างที่เห็นเนาะเขาเขียนอยู่เนี่ย 3/30 บ่าย 2:59 นาทีนะผมจะอยู่ถึงแค่นี้เนาะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำหรือยังไม่ได้เชิญเนี่ยก็จัดการให้เรียบร้อยเนี่ยผมก่อนวันที่30เนาะไม่งั้นจะหมดเพราะว่าอีเวนต์ทั้งหมดทุกอย่างที่พูดในวันนี้หมดวันที่30ทั้งหมดนะครับผมฉะนั้นทำให้ ดีเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูอัตราการ drop กันละกันในส่วนของ ความรู้สึกนะครับกับจี้ตัวนี้2ชิ้นนี้เนาะ มันเป็นจี้ที่บ้าๆบอๆไงก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวละครใหม่มันจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าตัวละครประจำเดือนใกล้เข้ามาแล้วฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกเลยว่าอีเวนต์เนี้ยผมไม่แนะนำให้ทำเป็นอย่างแรงนะครับเพราะว่า ตัวใหม่จะมาตัวประจำเดือนจะมาแล้วเนาะแล้วตัวประจำเดือนมันเก่ง รอประจำเดือนก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันเนาะเพราะยังไงเนี่ยมันจะต้องมีอีเวนต์จี้มาระหว่างตัวประจำเดือนแน่นอน ฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าพึ่งต้องใจเย็นๆก่อนนะครับอีเวนต์นี้มันไม่ใช่อีเวนต์ที่น่าทำเท่าไหร่เนาะเพราะว่าวิธีการตามหามันผมว่ามันยากนะฮะโอเคเราเจอกันแล้วง่ายนิดเดียว ในแพ็คพันนะผมโอกาส drop กุญแจ A 40 A บวก10แล้วก็ S อยู่ที่ 2% นะผมแพ็คดองจะอยู่ที่ A 8% A บวก 2% แล้วก็ S 0.4 นะฮะแล้วก็ที่เหลืออย่างที่บอก 50 50 เนาะโอเค นั่นแหละ ใช่ อย่างที่ผมบอกนะผมก็คือไม่แนะนำให้ทำอีเวนต์นี้ไม่แนะนำเลยข้ามเถอะเพราะว่าจี้เนี่ยมันดูจับฉายไปหน่อยอ่ะ มันจับฉายไปหน่อยแล้วจี้ไอ้สองที่เนี่ย ถ้าจะดีมันต้องใช้คู่กัน ทำไมถึงต้องใช้คู่กันเพราะว่าหนึ่งคือไอ้หมวกโล่เนี่ย ถ้าจะใช้อ่ะไอ้ชาร์จโล่เนี่ยมันหวังพึ่งอะไรไม่ค่อยได้ไงคุณเข้าใจไหมมันหวังพึ่งอะไรไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าถ้ามัน 60% ไม่ชาร์จอ่ะ เรา turn นั้นเราจะไม่มีการป้องกันเลยนะเพราะหมวกนี้ไม่มีการป้องกันเพิ่มเติมเข้าใจไหม ถ้าเราจะใช้จริงๆเนี่ย เราไปใช้หมวกไทเทเนียมหรือหมวกไทเทเนียมจู่โจมก็ได้เพราะว่ามันก็คือความสามารถเดียวกับหมวกไทเทเนียมจู่โจมแต่แค่ตัดความสามารถในการกันป้องกันไปเท่านั้นเองแล้วมาเป็นชาร์จโล่ซึ่งมันไร้ประโยชน์มากนะผมว่า ถ้าไปใช้ตัวละครปกติผมไม่แนะนำเลยไม่ควรหาเลยนะที่ต่อไปคือตัวนี้อันนี้น่าสนใจนะครับแต่ก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้น อาจจะน่าสนใจสำหรับตัวละครที่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนจี้เนาะเปลี่ยนจี้หมวกไม่ใส่หมวกไทเทเนียม แต่เราอยากจะไปใส่อะไรดีเราอยากไปใส่หมวกหัวไลกาหรือหมวกปาระเบิดอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็อาจจะเป็นที่ที่เหมาะสมนะผมที่จะลองใช้ดูเนาะใช้ได้หลายอยู่แต่ข้างล่างเนี่ยไม่ แต่ถ้าจะใช้จี้ชิ้นเนี้ยคือคุณก็ต้องปิดไอ้นี่มาด้วยก็คือต้องปิดคู่ประมาณนั้นแหละ นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าแนะนำจริงๆนะไม่ทำอีเวนต์เนี้ยข้ามไปเถอะเพราะว่าตัวละครประจำเดือนจะมาแล้วเก็บของไว้รอตัวละครประจำเดือนก่อนนะครับ ฮะ แต่ถ้าใครที่อาจจะมีของดองที่มันใกล้หมดอายุเหลือเกินเนี่ยแล้วได้ S มาเยอะเนี่ยสัก5ชิ้นผมให้สัก5ชิ้นเลยถ้าได้ S มาสัก5ชิ้นเนี่ยทำต่อเลยก็ได้นะครับเต็มที่เลย5ชิ้นได้มา5ชิ้นนะฟรีนะของฟรี5ชิ้นทำต่อเลย แต่ถ้าจะให้แนะนำคือตัวนี้ถ้ายังไม่มีเอาค้อนนิรเทศดีที่สุดนะครับ ส่วนข้างล่าง2ชิ้นนี้ไม่ต้องพูดถึงก็คืออันเนี้ยใช้บัตรเชิญธรรมดาไปเลยถ้าไม่ได้ติดกับว่าจะเอาโมเดลนะเอาไปใช้บัตรเชิญธรรมดาไปเพราะว่ามันก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์สูงกว่ากันเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะ ส่วนรองเท้านี้ ก็ผมก็เห็นหลายๆตัวละครเขาใช้กันนะเกรต้าอาจจะใช้ได้เพราะว่ามันก็ต้องการห่อเหินเนาะแล้วก็มีป้ายสีก็อาจจะทำให้เล่นง่ายขึ้นแต่ ถ้าไปเจอกับตัวละครที่เขามีการป้ายสีมันก็ใช้อะไรไม่ได้นะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าแนะนำก็คือ อันดับแรกเอาที่ชิ้นนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะเอาอันนี้แต่ถ้าใครมีแล้วแล้วอยากจะทำหรือว่ามันได้มา5ชิ้นแล้วอ่ะ ก็อาจจะอันนี้ก็ได้นะครับ ใช่เอาอันนี้ก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็มีหลายตัวละครที่สามารถใช้ได้ แล้วก็ แต่ถ้าเกิดว่า รู้สึกว่ามันหาย5ชิ้นก็คุ้มอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็ให้ตัดสินใจเอาแต่อย่างที่บอกไม่แนะนำให้ทำอีเวนต์นี้นะฮะอันนี้คือแนะนำสำหรับบางคนที่เผื่ออยากจะทำหรืออยากจะสนใจอยากลองทำดูนะครับส่วนผมก็ไม่นะฮะเนี่ยเพิ่งเก็บมาได้แค่10,000จะปิดตัวละครพร้อมชุด costume ได้ไหมยังไม่รู้เลยนะฮะ แล้วก็คิดว่าอีเวนต์คิดว่าสิ้นเดือนเนี้ยน่าจะมีอีเวนต์ใหญ่เข้ามานะครับเป็น super event นะครับก็คืออาจจะเป็นแผนที่ใหม่หรือเป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับเพราะว่ามันอัปเดตวันที่30เนี้ยเดี๋ยวดูกันไปก่อนนะฮะว่าจะมีไหมนะผมอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับโอเคก็หมดแล้วนะสำหรับอีเวนต์ของวันนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะก็คือคลิปมัน หายไปเนี่ยมันค่อนข้างนานๆจะออกทีใช่ไหมคนเข้าใจนิดนึง นะ แรงขับเคลื่อนมันไม่ค่อยมี มีแต่คลิปรีวิวทั้งในชีวิตนี้ โอเคงั้นไปแล้วทุกคนนะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมายละเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมก็ถ้าชอบช่องของผมก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ไว้ได้นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะฉะนั้นคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่นะผมบ๊ายบาย